ในฝั่งของ EA เนี่ยมองภาพของ New Normal เนี่ยที่จะเกิดขึ้นหลังโควิดเป็นอย่างไรครับ
คืออย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเรามองภาพอนาคตกันมาเมื่อสักตั้งแต่ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปในทางไหนเพียงแต่ว่าสิ่งที่ทาง EA เราไปโฟกัสเนี่ย คือเราก็โฟกัสในมุมที่เรามีความถนัดแล้วก็เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์นะครับก็คือ ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับซึ่งเราเชื่อว่าพลังงานทดแทนเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานที่มีบทบาทสำคัญในอนาคตนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าแล้วจิ๊กซอว์ที่มันเข้ามาเติมเต็มคืออะไรนะครับเราก็เริ่มมองไปที่เรื่องของ energy storage นะครับถัดจาก energy storage เราก็เริ่มขยายออกไปว่าอะไรบ้างที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ตัว energy storage นี้นะเพื่อสร้าง ecosystem ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งที่มันเกี่ยวเนี่ยเราจะเห็นภาพเร็วๆก็คือว่าอ่าเรามีเรื่องของ อี วี มีเรื่องของโรงไฟฟ้าไฮบริด มีเรื่องของสถานีชาร์จอัดประจุรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีเรื่องของตัวเรือไฟฟ้า นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ EA เราโฟกัสนะครับแล้วเราก็พยายามจะ ให้ความสำคัญกับสินค้าแล้วก็ตัว Product ที่มันอยู่ใน chain เหล่านี้นะครับ สุดท้ายเราเชื่อว่า เรื่องของสิ่งแวดล้อมมันน่าจะเป็น issue หนึ่งที่ ผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะให้ความสำคัญนะครับถามว่าเพราะอะไรผมว่าเมื่อก่อนเราพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมกันเนี่ยผมว่าคนไม่ค่อยเห็นภาพนะว่าเอ๊ะ มันเสียหายขนาดไหนยังไงนะครับแต่ผมว่าการที่มันมีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมันก็มีมุมดีของมันก็คือ พอมนุษย์หยุดกิจกรรมต่างๆที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยฮะ เราเห็นได้ทันทีว่าในช่วงสองเดือนที่มันผ่านมาเนี่ยฮะหลังจากที่เราหยุดนิ่งๆเนี่ย ธรรมชาติมันกลับขึ้นมานะครับซึ่งผมเชื่อว่า ไอ้ธรรมชาติดีๆตรงเนี้ยไม่ต้องมองไกลฮะเอาเอาแค่กรุงเทพเนี่ยคุณแสบลองดูเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะเราไม่ต้องพูดถึงมันอีกเลยถูกไหมครับ
ครับ
วันนี้เปิดเครื่องวัดที่บ้านเนี่ยผมว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ต่ำมาก
รอด
หลักเดียว
อ้าว
นะอย่างบ้านผมเปิดเนี่ยผมว่าอยู่แถวๆห้าหกอะฮะ
เออ
มันไม่ได้แบบขึ้นไปหลายสิบเป็นร้อยเหมือนสมัยก่อน ผมว่าอันนี้มันมันมัน confirm บางอย่างว่า ไอ้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยแหละมันทำให้เกิดไอ้เรื่องของมลภาวะเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคนเนี่ยอยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ผมว่าไอ้นี่มันคือตัว drive ตัวหนึ่งที่มันจะทำให้โลกเราเดินในเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับผมทีนี้ผมขอไล่ธุรกิจนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคุยกับในฝั่งของนักลงทุนหรือว่านักวิชาการหลายท่านนะครับ
ครับครับ
หลายคนมองภาพเรื่องของแบตเตอรี่หรือว่า Energy Storage เนี่ยนะครับจะกลายเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าการ
ครับ
growth stage ที่ยิ่งใหญ่มากๆโดยเฉพาะหลังปี สองพันยี่สิบห้า มองมุมเดียวกันไหมฮะ
คือผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันคือที่มาว่าทำไม สามสี่ ปีที่แล้วผมถึงเริ่มโดดเข้าไปในเรื่องของ energy storage นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของเวลาเนี่ยผมว่าอาจจะมีเร็วช้าบวกลบมากน้อยต่างกัน แต่ผมว่าเทรนด์เนี่ยผมว่าเรามองเหมือนกันแล้ว EA ก็มองไปในทางนี้นะฮะนั่นคือที่มาว่าทำไมผมถึงไปสร้าง ecosystem เหล่านี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ทราบหรอกนะ ว่าจริงๆมันจะเร็วแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่ามันจะเร็วเท่านั้นเอง ผมก็เลยต้องรีบสร้างนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เดินนะครับ เราก็คงโดนคนอื่นแย่งเวทีตรงนี้ไปนะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ผมว่าโลกมันเชื่อมกันทั้งโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เดิน มันก็คงมีคนอื่นมาทำแทนเราถูกไหมครับ แล้วถึงวันนั้นเนี่ย ผมจะโดดลงไปทำมันก็อาจจะไม่มีเวทีตรงนั้นแล้วนะมันมันคือมันก็เป็นความเสี่ยงอยู่เหมือนกันกับการที่คุณไปเข้าใน
อืม
business ใหม่ๆที่ที่ความชัดเจนมันยังไม่สูงนะครับ แต่ว่าแน่นอนถ้าคุณอยากได้ return ที่สูง คุณก็ต้องเดินก่อนคนอื่น เหมือนวันที่ผมเริ่มเดินโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ผมว่าวันนั้นผมไปพูดให้ใครฟัง ก็ไม่มีคนเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างกำไรได้ดีขนาดนี้ ผมว่าภาพมันคล้ายกันนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่
อืม
EA ทำได้ก็คือแน่นอนในเชิงนโยบายเราคงไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เราคงผลักดันได้ประมาณหนึ่ง สุดท้ายเนี่ยเรื่องของรัฐบาลที่จะมีนโยบายส่งเสริมตรงนี้ อันนั้นก็คงเป็นเรื่องของมุมมองรัฐบาลนะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราก็พยายามจะสร้างจะพุชจะผลักดันนะครับในมุมที่เราทำได้ เช่น การสร้าง demand ที่เราเชื่อว่ามันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้ เช่นผมไปทำเรื่องของรถแท็กซี่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทำเรื่องของเรือไฟฟ้าไอ้สิ่งเหล่านี้คือมันอยู่ในวิสัยที่เราทำได้นะครับ
อืมกลับกลับ
ถัดจากนั้น
ผมผม
เราก็เริ่มมองเรื่องของพวก commercial car ที่เป็น fleet car นะครับ เช่นรถบรรทุกรถบัสอะไรทั้งหลายแหล่พวกนี้ครับ อันเนี้ยผมก็เชื่อมันอยู่ในเอ่ออยู่ในจุดที่มันมี potential นะแล้วอยู่ในวิสัยที่เราพอจะผลักดันได้ เราก็เริ่มเข้าไปผลักดันตรงนี้นะครับ
กลับกลับ
แล้วก็เริ่มมองหาพันธมิตรครับผม
กลับ อ่าผมผมผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปพันธมิตรผมขออนุญาตมองภาพขยายภาพตัวของแบตเตอรี่นิดนึงครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเราตั้งเป้าแบบไหนอย่างไรกับแบตเตอรี่ครับอย่างเช่นเอาวันนี้ผลิตประมาณสักหนึ่งกิกะวัตต์ก่อนนะครับแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยจะผลิตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ demand ขนาดไหนมันจะพอ support ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยรอดแล้วก็ไปได้ยาวครับอยากให้เห็นภาพจุดนี้ครับ
คืออย่างแผนของเราเนี่ยนะครับ ถ้าภาพใหญ่ก่อน ผมก็บอกว่าผมทำประมาณสักห้าสิบกิกะวัตต์อาวต่อปีนะครับ อันนั้นคือภาพใหญ่ที่เราพยายามจะเดินไป แต่เราก็ทราบแล้วครับว่าด้วยสภาพปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ด้วยของด้วยเรื่องของกำลังของ EA เนี่ย เราต้องประเมินตัวเองเหมือนกันว่าเราไปได้ตรงไหน นั่นคือที่มาว่าผมก็ซอยการขึ้นแผนตรงนี้ให้มันมีความถี่มากขึ้น เราก็เริ่มจากหนึ่งกิกะวัตต์อาวก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเราเชื่อว่าปีนี้เราคงเสร็จแล้วเราคงมีเรื่องของสินค้าออกมาให้ให้กับตลาดได้เห็นนะครับ ตอนนี้หนึ่งกิกะวัตต์อาวเนี่ยมันคือตัวที่ จะมาช่วย confirm หลายๆเรื่องคือเราก็พยายามจะเดินอย่างระมัดระวังนะครับ ในเรื่องของเอ่อในแง่ของสินค้าเรื่องของคุณภาพนะครับในเรื่องของตลาดนะครับมันก็คือการออกมาดูว่า เออตลาดเนี่ยมันจะเดินได้เร็วแค่ไหนเพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่อยากจะไปลงทีเดียวหลายๆสิบกิกะวัตต์เพราะตรงนั้นมันก็ใช้เงินมหาศาลนะครับเราก็เอาแค่หนึ่งกิกะวัตต์อาวก่อนแล้วเราก็ดูว่าถ้าตลาดมัน response ดีหมายถึงว่าในแง่ของ demand ทั้งโลกนะครับที่มันเติบโตได้ดีตลาด อี วี ไปได้เร็วนะครับตลาดเรื่องของ Energy Storage เติบโตได้ดีเราก็คงขยายต่อนะครับซึ่งถึงจุดนั้นเนี่ยเราคงมาดูแผนกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเร่งได้ขนาดไหน นะครับ แต่ว่า
อืม
ในภาพของหนึ่งกิกะวัตต์อาวเนี่ยถามว่าทำไมหนึ่งกิกะวัตต์อาว ผมก็บอกว่าในภาพหนึ่งกิกะวัตต์อาวเนี่ยไซส์มันใหญ่ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อจะ test เรื่องของกระบวนการผลิตนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเล็กเกินไปเนี่ยคุณก็ไม่เห็นปัญหาหรอก มันต้องใหญ่ประมาณหนึ่งที่คุณจะเริ่มเห็นปัญหาเวลาคุณ up scale ขึ้นมานะครับ สองเนี่ย ไซส์ประมาณนี้ผมผมคิดว่าด้วย EA เองแล้วก็ด้วยตลาดในเมืองไทยที่มันพอจะผลักดันให้มันเกิดเรื่องของ พวกยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันใช้ปริมาณรถที่ไม่สูงนะยกตัวอย่างสมมติหนึ่งกิกะวัตต์อาวเนี่ย ผมอาจจะใช้รถ รถไซส์แบบขนาดเอาเอาว่าเป็นรถบรรทุกแล้วกันนะครับเห็นภาพนิดนึงผมอาจจะต้องการรถบรรทุกแค่ปีละประมาณสัก สามพัน คันผมก็ ใช้หมดหนึ่งกิกะวัตต์อาวแล้วซึ่ง มันเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงนะ นะครับมันมันอยู่ในวิสัยที่มันพอเป็นไปได้ นะเราก็เลยทำไมเราต้องเราถึงจบกันที่ประมาณหนึ่งกิกะวัตต์อาวก่อนครับผม
อืม กลับกลับก็คือพยายามที่จะทำให้มันสามารถทำกำไรได้ด้วยใช่ไหมครับคือด้วย demand พอสมควรก็สามารถทำกำไรได้
เอ่อประมาณหนึ่งครับใช่ครับ
อะไรนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ก็ต้องมีไซส์ประมาณหนึ่งเพราะว่าอย่างที่เรียนนะ
อ่าครับ
fixed cost มันก็เป็นตัวที่เราต้อง concern นะฮะเพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็เป็นตัวหนึ่งเราก็ต้องหาจุดที่มัน มันพอไปได้ก่อนนะครับแล้วก็โดดเข้าไปในตลาดก่อนครับผม
ขออนุญาตถามได้ไหมครับว่าหนึ่งกิกะวัตต์อาวเนี่ยคือหลังจากที่เราประเมินตรงนี้แล้วนะฮะก่อนเกิดโควิดหลังเกิดโควิดเนี่ยอ่ามันจะสามารถที่จะคุ้มทุนได้ได้เมื่อไหร่อย่างไรครับสามารถทำกำไรได้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
คือถ้าก่อนถ้าก่อนโควิดเกิดนะครับเราก็เชื่อว่าปีนี้มันน่าจะเริ่มเห็น รถออกมาในตลาดประมาณหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กซี่ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งจะเป็นที่ส่วนที่เป็นเรื่องของรถบรรทุกหรือหัวลากนะครับแม้กระทั่งอาจจะไปถึงรถบัสด้วยนะครับ แต่พอมันมีโควิดเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับครับว่า สิ่งเหล่านี้มันคงมีการ delay ออกไปประมาณหนึ่งถามว่าเป็นเพราะอะไร มันก็เป็นเพราะว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นนะครับผมว่าวันนี้ คนก็เริ่มหันกลับมามองแล้วว่าเอ๊ะ วันนี้มันต้องเอาตัวรอดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเงินที่มีเนี่ยการ spend เงินมันจะเปลี่ยนไปวิธีคิดของการใช้เงินของคนมันจะเปลี่ยนไป นะดูภาพง่ายๆวันนี้ถ้าถ้าเห็นข่าวนะตั้งแต่เมื่อสักวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการพูดถึงตลาดรถยนต์ของปีนี้นะครับแม้กระทั่งที่เป็นเครื่องยนต์ปกติเนี่ย มันหดตัวค่อนข้างเยอะ นะก็เพราะว่า คนก็เริ่มมองว่าอันนี้มันคือสินค้าฟุ่มเฟือยนะณจุดนี้นะครับนั้นการใช้เงินของเขาเขาจะต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้ในเรื่องที่มันจำเป็นกับชีวิตเขาก่อน นั่นนั่นก็คือ impact ที่มันจะเกิดนะครับว่าตลาดที่มันเป็นสินที่เกี่ยวกับสินค้าประเภทเหล่านี้ มันก็คงเกิดการชะลอตัวแล้วก็ delay นะฮะแล้วก็คงไปตั้งหลักกันใหม่นะครับหลังจากที่ทุกอย่างมันเริ่มเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นครับผม
ครับครับในส่วนของก่อนที่จะไปคุยเรื่องของ next ที่เรา take over นะครับในส่วนของรถที่เราพยายามที่จะผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นรถ รถบรรทุกก็ตามนะครับหรือว่ารถแท็กซี่เองก็ตามนะครับ เราเรามีแนวคิดแนวทางในการดำเนินนโยบายอย่างไรครับ
คือ เอ่ออันแรกก่อนนะครับ เราเรามองตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยเป็น ผู้เล่นรายใหม่ในตลาดนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของเอ่อสายสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ในเรื่องของการบริหารต้นทุนอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในเรื่องของเอ่อ เอ่อความน่าเชื่อถือของแบรนด์ นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับว่า EA มันเริ่มจากศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่พวกผมพยายามจะโฟกัสไปก่อนเนี่ย ผมก็จะโฟกัสไปตลาดที่ยังไม่ใช่เป็นเรื่องของเอ่อ retail customer ก็คือ ผู้ใช้รถตามบ้านทั่วไปเพราะว่า ด้วยความที่แบรนด์เรายังไม่แข็งแรงเนี่ยผมว่าการที่เราไปเจาะตลาดตรงนั้นเนี่ย มันต้องใช้กำลังมหาศาลแล้วก็ต้องไปเจอกับผู้เล่นที่เป็น big name เนี่ยจากทุกโลกอ่าเรียกว่าทั่วทุกมุมโลกเลย นะครับที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย นั้น
ครับ
ผมก็เริ่มมองไปที่ตลาดรถแท็กซี่ก่อน เพราะตลาดรถแท็กซี่เนี่ยมันเป็นตลาดที่มันมีเรื่องของ brand loyalty เนี่ยอาจจะต่ำกว่านะฮะตลาดที่มันเป็น retail customer นะครับคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาก็อาจจะมองในเรื่องของประสิทธิภาพเป็นหลัก ในเรื่องของอ่าการประหยัดเงินในกระเป๋าเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคิดมันก็จะต่างจาก คนใช้รถทั่วไปที่อย่างเราซื้อรถใช่ไหมฮะ เราเป็นคนธรรมดาเราซื้อรถเนี่ยเราบางทีมันมีเรื่องของ เรื่องอะไรฮะความความไว้วางใจความสบายใจในเรื่องของความสะดวกในเรื่องของเรื่องของทางสังคมเรื่องก็แล้วแต่ที่มันมาเข้ามาเกี่ยวเนี่ย การตัดสินใจมันก็จะใช้วิธีคิดตรรกะอีกแบบนึง แต่พอเป็นเป็นรถเชิง commercial เหล่านี้ ผมเข้าใจว่าเรื่องเรื่องของไฟแนนซ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเพราะฉะนั้นข้อได้เปรียบของยานยนต์ไฟฟ้าคือมันมีต้นทุนที่ถูกกว่าในเรื่องของ การการกินพลังงานแล้วก็การบำรุงรักษาในระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้เราเอาจุดแข็งตรงนี้เราเข้ามาแล้วเราก็พยายามจับตลาดที่มันเป็น commercial ก่อนนะเช่นแท็กซี่เช่น
ครับ
รถขนสินค้าเช่นรถให้บริการตามถนนที่มันเป็น fixed route อะไรเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเข้าไปเจาะนะฮะแล้วเราก็เริ่มมีการกระจายเรื่องของสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ย ขึ้นกับขึ้นกับพันธมิตรของเราตามที่ต่างๆนะทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ตอนนี้เราก็เริ่มไปตามเมืองใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะเราเชื่อว่า ถ้ามันไม่มีสถานีอัดประจุเนี่ย คนก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง provide เรื่องของ ecosystem ตรงนี้ให้มันครบ นะครับ
ครับ
แน่นอนมันมันคงลำบากในช่วงแรกเพราะว่าปริมาณรถมันน้อย
ครับ
แต่มันก็มีข้อดีก็คือเราก็ได้เป็นคนเลือก เรียกนะเลือกจุดยุทธศาสตร์ก่อนคนอื่นถูกไหมฮะ
โลเคชั่น ครับ
ผมผมเดินเข้าไปคุยกับพันธมิตรเนี่ยก็ไม่มีใครทำจริงจังเหมือนผม เพราะฉะนั้นถ้าดูคุณแสบดูตลาดเรื่องของสถานีชาร์จในประเทศไทยตอนนี้ ผมว่าประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นของ EA นะฮะ
<laughs> ครับ
ของคนอื่นไม่เยอะนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเชิงกลยุทธ์นะครับมันอาจจะถูกจะผิดมันก็ต้องว่ากันไปแต่เราเชื่อว่าเอ่อ
ครับ
เราเชื่อว่าโลกมันจะมาทางนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ายังไงวันหนึ่งผมก็ต้องลงทุน นะครับเพราะฉะนั้นผมชิงวันนี้ก่อนเนี่ยผมว่าผมได้เลือกได้เลือก location ก่อนคนอื่น นะอันนี้น่าจะมีผลดีในระยะยาวกับบริษัทครับผม
ครับ ครับเอ๊ะวันนี้เราเราที่แท่นชาร์จเรา มีกี่จุดแล้วนะฮะตอนนี้ครับแล้วเป้าเป้าเราไปเท่าไหร่ครับ
คือ target ของเราเนี่ยเราก็ยังมองไว้ที่ประมาณพันจุดนะครับตอนนี้เราก็เดินมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็ช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการหยุดไปเนื่องจากว่า มีเรื่องของโควิด สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นสถานที่ต่างๆเนี่ยที่เราจะเข้าไปคุยเป็นพันธมิตรกับเขาเนี่ยเขาก็ปิดดำเนินการเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยชะลอแผนออกไปนะครับแต่ว่า
วิ ครับครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็มองว่ายังไงเราก็คงพยายามจะ fulfill ให้ได้พันจุดก่อนนะครับส่วนอนาคตเนี่ย เราคงมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะขยายต่อไปในเส้นทางที่มันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับวันนี้เราเราเน้นในกรุงเทพปริมณฑลก่อนครับผม
ครับ ครับอ่ะมาถึงเรื่องไฮไลท์สำคัญครับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีการประกาศเข้าซื้อหุ้นนะฮะของบริษัท Next ครับ
ครับ
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจอย่างนั้นครับ
คือก็อย่างที่เรียนตอนต้นนะครับว่าวันนี้ EA เรามองว่าเราจะโฟกัสในธุรกิจที่มันอยู่ใน chain เรื่องของพวกยานยนต์ไฟฟ้าเรื่องของพลังงานทดแทนเรื่อง energy storage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็จริงๆต้องบอกงี้ว่าที่ผ่านมาเราก็มองหาพันธมิตรนะครับ คือเราก็มองว่าเราเองเนี่ยก็เป็น เรื่องเรามีโปรเจกต์หลายอันแล้วเราก็บางเรื่องเรามีประสบการณ์บางเรื่องเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ วิธีการที่มันจะเรียนรัดก็คือมันต้องหา partner นะครับ partner ที่เข้ามาเติมเต็มในเชิงของ long term การเป็น long term partner กันเนี่ย แล้วผมว่าเราก็มีโอกาสได้คุยกับทาง
ครับ
Next ซึ่งเขาเองก็อยู่ในแวดวงตรงนี้มาก่อนเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากเรามองเรื่องของ เรื่องนะเป้าหมายระยะไกลระยะกลางด้วยกันแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราสามารถเข้ามาเติมเต็มกันได้แล้วก็น่าจะเป็น win-win ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลย
ครับเพื่อนบัสเน้นรถบรรทุกแล้วใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
เอ่อเราคงเน้นรถที่มันมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าจุดแข็งของทาง Next เนี่ยเขาเขาโตมาในในธุรกิจที่มันเป็นเรื่องของรถบัสรถใหญ่นะครับ
ครับ
นะฮะ เราเราก็คงโฟกัสกับทาง Next ในในตลาดตรงนั้นครับผม
อือฮึอือฮึ อยากให้เห็นภาพหน่อยฮะคือคือเราหวังว่ายังไงฮะคือจะมีบัสที่เป็นอ่าของ EA บัสไฟฟ้านี้วิ่ง วิ่งทุกสายอย่างเงี้ยเหรอครับหรือยังไงครับ
อ๋อมันคงไม่ถึงขนาดอย่างนั้นหรอกครับผมมองว่าเราน่าจะเข้าไปพยายามคุยกับในลักษณะของผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของ fleet หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อเพื่อ convince ให้เขาเปลี่ยนมาเป็น อี วี นะครับ หรืออ่าอย่างทาง Next เองเขาก็มีช่องทางของเขาเขาอาจจะเอา Product ของเราเนี่ยครับ เข้าไปกระจายผ่านช่องทางที่เขามีสายสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความแข็งแรงตรงนั้นนะครับ แล้วทาง Next เองเนี่ยเขาก็มี มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการทำ Service Maintenance อะไรซึ่งมันก็ช่วย EA ในมุมที่ว่าเราเองก็ไม่ต้องไป invest ในสิ่งเหล่านี้นะครับซึ่งเราเองก็ ประหยัดเวลาของเรานะครับไม่ต้องไปเริ่มสร้างทีมขึ้นมานะครับมันก็คือการเรียนรัด ครับผม
ครับ
เราเรามองประมาณนี้ครับว่า เราพยายามจะเข้าไปช่วยกันกระตุ้นตลาดให้มันเกิดขึ้นนะครับในในศักยภาพที่เราพอทำได้ ก็ย้อนกลับไปว่าทำไมผมถึงลงแค่หนึ่งกิกะวัตต์เพราะผมคิดว่าหนึ่งกิกะวัตต์เนี่ยถ้าตีภาพเป็นรถบรรทุกสักคันหนึ่งเนี่ยไอ้สักสัก fleet หนึ่งเนี่ยผมก็ต้องการแค่ประมาณสัก สามพัน คันนะเพื่อ เพื่อเพื่อ eat ไอ้ capacity ของโรงแบตผมให้มันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ สามพัน คันเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ในวิสัยที่มันเป็นไปได้ นะครับที่มันจะเกิดมันอาจจะเป็นการ blend กันระหว่างรถบรรทุกสัก หนึ่งพันห้าร้อย คันใช่ไหมฮะรถเล็กอาจจะสักประมาณสัก สามถึงสี่พัน คันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ใช้กำลังการผลิตของเราหมดแล้วนะครับ
อืมฮึกลับกลับเอาเดี๋ยวผมขอแบ่งแบ่งโครงสร้างให้ชัดเจนนะครับคือถ้าเกิดว่าเป็นรถบัสเนี่ยเราจะขายผ่านตัวของ Next ถูกไหมครับ
เอ่อ
แล้วเราจะขายอุปกรณ์ให้กับให้กับ Next และให้ Next ไปทำตลาดถูกไหมครับหรือหรือว่าเราทำได้ทั้งหมดเล่ยครับยังไงครับ
เอ อ ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งนะครับก็ต้องต้องเรียนที่ว่าตลาดมันใหญ่นะครับ นะถ้าเราเชื่อว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ตลาดมันเริ่มโตขึ้นนะครับ Next เองเขาคงมีศักยภาพในในในตลาดที่เขาถนัดนะครับ ส่วนตลาดอื่นเราก็อาจจะมีช่องทางอื่นที่เข้ามาเติมเต็มนะแต่แน่นอนเราเราพยายามจะจะสร้างกลยุทธ์ที่จะเดินไปด้วยกันกับ Next เป็นหลักนะครับในสำหรับเรื่องของรถใหญ่ เราคงไม่ได้ไปไปไปลักษณะว่าไปแข่งกันผมว่าเรามาเติมเต็มกันมากกว่า
กลับกลับ
นะครับส่วน Next
ครับ
ก็จะช่วยผมในเรื่องของการในเรื่องของเชิงการบริหารจัดการเรื่องของ ทีมงานซ่อมบำรุงอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง เขาเองเนี่ยก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มาก่อนแล้วเขาก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญมากกว่าผม
กลับกลับทีนี้ผมถามเพิ่มเติมนิดนึงเนื่องจากว่าบริษัทเรา generate ผลิตเงินมาได้ตลอดนะฮะเพราะว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าของเรานี่โอ้โหทำเงินเยอะมากณขณะนี้ เรายังพอมีเงินสดเหลือที่จะเดินหน้าในเกมต่อต่อไปถูกไหมครับแล้วเราจะเดินเกมแบบไหนอย่างไรต่อจากนี้ครับ
ครับ
จะเทคโอเวอร์เพิ่มไหมหรือว่าจะมีมีเกมอะไรแบบนี้อีกไหมครับ
คือเรียนครับว่า ในเรื่องของกระแสเงินสดอ่า EA เราก็ถือว่าเราเป็นบริษัทที่มีกระแสเงินสดที่ค่อนข้าง แน่นอนประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็มีปริมาณกระแสเงินสดที่เข้ามาในแต่ละปีเนี่ย สูงพอสมควร นะครับแต่ว่าช่วงปีสองปีเนี้ยเราก็มีแผนที่จะลงทุนอะไรเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับเช่นเรื่องลงแบตเนี่ยเราอาจจะมีการต่อยอดต่อไปใช่ไหมฮะเรื่องของการ invest ในเรื่องของเนี่ยฮะเรื่องของรถรถไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่หรือไซส์กลางอันเนี้ยที่หลังจากโรงงานเราเสร็จเราก็ต้องเริ่มทำตลาด อันนี้มันก็ใช้เงินเข้ามาเกี่ยวทั้งนั้น นะแต่แน่นอนมันมันเรายังมีเงินเหลือประมาณหนึ่งนะครับเรายังมี
อือฮึครับ
room ที่เราจะเดินต่อแต่ว่า อันเนี้ยมันคงต้องมองในภาพของ เรื่องของโควิดประกอบด้วยนะครับว่าวันนี้โควิด สิบเก้า เนี่ย มันจะทำให้โลกเป็นยังไงนะครับมันจะลากยาวแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเราเองก็ยังต้องระมัดระวังประมาณหนึ่งนะฮะเรื่องของสภาพคล่องตอนนี้มันเลยเป็นเรื่องสำคัญ ก็ต้องยอมรับว่าพอมีโควิดเนี่ย
ครับครับ
การมองการอะไรเนี่ยเราต้องระมัดระวังมากขึ้นแต่ เราก็คงไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะหยุดตัวเองหมดนะครับเพราะผมเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ย ยังไงธุรกิจมันก็ต้องเดิน เพียงแต่ว่าการการใช้เงินเนี่ยเราอาจจะต้องมีความรอบคอบมากขึ้น เราอาจจะต้องประเมิน อะไรที่มันไกลนิดนึงแล้วก็เรื่องของเงินสดในมืออาจจะต้องมี buffer ที่มันมากขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเอ้ยเรามีโครงการที่ดีนะครับเรามีตลาดที่ไปได้เนี่ย แบงก์ก็น่าจะเข้ามา support เต็มที่ แต่ผมว่าวันนี้ พอมันมีเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย มุมมองของแบงก์เองก็มีการ แบงก์ก็มีการปรับตัวนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วแบงก์จะทำธุรกิจต่อไปยังไง การระมัดระวังของแบงก์ก็สูงขึ้นนะครับในธุรกิจต่างๆที่มันมีผลกระทบ นะครับแม้กระทั่งตลาดตราสารหนี้ถ้าคุณแสบเห็นเนี่ยจะจำได้ว่า ช่วงสองเดือนมาเนี้ยตลาดตราสารหนี้ก็ผันผวนถูกไหมฮะ
อ่าขายไม่ค่อยหมด
เมื่อก่อนเราสามารถอ่าระดมทุนผ่านตลาดตราสารหนี้ได้ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ช่วงสองเดือนตลาดมันก็ค่อนข้าง เรียกว่าแห้งแล้วกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงที่ผมเองก็ต้องเอาเข้ามา
ครับครับ
เรียกอะไรฮะเอาเข้ามาอยู่ในสมการ
อืม
ในตอนที่เราจะตัดสินใจ
ครับ
แต่ว่าแน่นอนโอกาสเนี่ยเราก็ยังมองหาเพราะ EA เราก็เป็นบริษัทที่เรายังแสวงหาการเติบโตนะครับ ส่วนจะถามว่าจะไปเองหรือว่าจะหาพันธมิตร ผมว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย EA เองเราไม่เคยมีเราไม่เคยมีเขาเรียกอะไรฮะข้อจำกัดอะไรนะครับผมมองว่า มันเป็นเรื่องของแต่ละธุรกิจที่มันเข้ามามากกว่า บางธุรกิจ
ครับ
เราจำเป็นต้องมี partner เราจำเป็นต้องมีพันธมิตรเพื่อเพื่อให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น นะครับบางธุรกิจ เราอาจจะสามารถเริ่มต้นด้วยตัวเองเราได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันเป็นเคส by case มากกว่าคุณแสบว่า EA จะจับมือกับใครไหมหรือว่า EA จะทำคนเดียว นะฮะจากนี้ไปผมว่ามันมันคงมันก็คงเป็นเคสเคสไปนะที่เราจะดูนะครับแล้วเราก็คงเลือกสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดละกันให้กับบริษัทนะครับ
อืม ครับ ได้ครับครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณอมรครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ